สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูพัชรีแก้วพระอกในเรื่องของโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการกันค่ะ โคลงสุภาษิตนฤทุมนาการเป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หรือที่เรารู้จักกันนามของพระปิยมหาราชนั่นเองค่ะ เนื่องจากเป็นผลงานพระราชนิพนธ์ของพระองค์จึงทำให้หลายๆคนนิยมเรียกโคลงบทนี้ว่าโคลงสุภาษิตพระราชนิพนธ์ค่ะ ที่มาและความสำคัญของโคลงบทนี้นะคะ เพราะเป็นโคลงบทที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้พระราชนิพนธ์แปลมาจากสุภาษิตฉบับภาษาอังกฤษโดยนำสุภาษิตของอังกฤษและแนวคิดเหล่านั้นมาแต่งเป็นโคลงสี่สุภาพจำนวน 12 บทเมื่อปีพุทธศักราช 2423 ค่ะ วัตถุประสงค์ในการแต่งเรื่องนะคะก็คือเพื่อที่จะอธิบายสุภาษิตที่เกี่ยวข้องกับนามธรรมซึ่งนามธรรมเหล่านั้นแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่ก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับทุกคนค่ะเช่นความรักความเกลียดความคิดความชอบรวมถึงการกระทำในเรื่องต่างๆสิ่งเหล่านี้ใกล้ตัวและเกี่ยวข้องกับทุกคนเราสามารถปฏิบัติได้โดยง่ายและเมื่อปฏิบัติแล้วเราสามารถเป็นบุคคลที่หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายได้ ทำให้เราเป็นผู้ปราศจากความทุกข์ใดๆดังชื่อของนฤทุมนาการค่ะ โวหารที่ใช้ในการแต่งโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการฉบับนี้นะคะก็คือเทศนาโวหารค่ะ เทศนาโวหารคือโวหารที่ใช้ในการสอนโวหารที่ใช้ในการแนะนำตักเตือนอบรม ซึ่งจะมีในเรื่องของการแนะนำในเรื่องของสิ่งที่ควรปฏิบัติและสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะเราอาจจะเรียกในอีกแบบหนึ่งว่าเป็นวรรณคดีคำสอนก็ได้ค่ะ คราวนี้เรามาพิจารณาในส่วนของชื่อเรื่องกันบ้างดีกว่านะคะชื่อเรื่องก็คือณฤทุมนาการเกิดมาจากคำว่าณฤบวกทุบวกมนะบวกอาการค่ะณฤหมายถึงปราศจากค่ะ ทุมนะเกิดจากทุบวกมนะค่ะซึ่งทุเป็นคำเติมหน้าแปลว่าไม่ดีมนะแปลว่าใจค่ะส่วนอาการก็คือสภาพกริยา คราวนี้เราก็นำคำเหล่านี้ค่ะมารวมกันโดยใช้คำสมาสผสมกับคำสนธิค่ะ นั่นคือสร้างคำว่าทุมนาอาการขึ้นมาก่อน กลายเป็นทุมนาการ แล้วเอามารวมกับคำว่านฤโดยวิธีการสมาสค่ะทำให้นฤทุมนาการแปลว่า อาการที่ผู้ปฏิบัติจะไม่เสียใจนั่นเองค่ะ ซึ่งในเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะมีอยู่10บทค่ะ แล้วก็มีบทนำจำนวน1บท บทสรุปจำนวน1บท เท่ากับว่าในโคลงนฤทุมนาการบทนี้มีทั้งสิ้น12บทค่ะ ลักษณะเด่นของโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการบทนี้นะคะ ก็คือ 1. ในเรื่องของการใช้ถ้อยคำภาษาค่ะ ซึ่งในโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการทั้ง12บท จะมีการใช้ภาษาที่เป็นคำง่ายๆ สื่อความหมายได้ชัดเจน หรือที่เราเรียกกันว่าการใช้คำน้อยกินความมากค่ะ การใช้คำน้อยกินความมากหมายถึง การที่เราใช้คำเพียงไม่กี่คำแต่สามารถสื่อความหมายได้กว้าง และสามารถทำให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังเข้าใจเนื้อหาเรื่องราวได้อย่างลึกซึ้ง รวมไปถึงการใช้ความเปรียบ การใช้คำเปรียบเทียบ การอธิบายโดยหลักเหตุและผล รวมไปถึงการเล่นเสียงสัมผัส เล่นเสียงพยัญชนะ และมีการใช้เอกโทษโทโทษด้วยค่ะ บางครั้งนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เอกโทษโทโทษนี่เข้าใจยากจัง แต่คุณครูเชื่อค่ะ ว่าหากเด็กๆ พบเอกโทษและโทโทษ ในบทประพันธ์ของโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ เราจะพบว่าเข้าใจได้ไม่ยากเลยทีเดียวค่ะ อีกเรื่องนะคะ เป็นในส่วนของการสั่งสอนค่ะ เพราะเนื้อหาของโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ เป็นโคลงสุภาษิตที่เน้นในเรื่องของการสั่งสอนตักเตือนถึงความประพฤติ ถึงการกระทำโดยเน้นถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา เป็นการกระทำที่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้หมด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศใด วัยใด หรือมีสถานะเช่นไรค่ะ ซึ่งการกระทำทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ให้ปฏิบัติ หรืองดเว้นปฏิบัติเพื่อความสุขในชีวิตของเราเอง หากเราสามารถปฏิบัติตามได้ครบถ้วน เราจะเป็นผู้ที่นฤทุมนาการ คือปราศจากความเสียใจอย่างแน่นอนค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของข้อคิดกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าเราได้ข้อคิดอะไรจากการเรียนรู้วรรณคดีเรื่องนี้กันค่ะ ข้อคิดที่เราได้ในเรื่องแรกนะคะ ก็คือมนุษย์ควรที่จะรู้จักอดทน อดกลั้น และไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อนที่จะพูดหรือคิดหรือทำสิ่งใดนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำประพันธ์บทที่ว่า พาทีมีสติรั้งรอคิด รอบคอบชอบแลผิดก่อนพร้องคำพูดพางลิขิต เขียนร่างเรียงแฮ ฟังเพราะสนอต้อง โสดทั้งห่างภัย เห็นไหมคะ ถ้าเราไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป โดยใช้สติรั้งรอตัวเราไว้ จะทำให้คำพูดเหล่านั้นสนอต้องโสด ก็คือน่าฟัง แล้วก็ทำให้เราห่างภัยด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การพูดยังเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะคำพูดคือสิ่งที่มีอิทธิพลกับชีวิตมนุษย์มากมายค่ะ จำไว้เลยนะคะเด็กๆ ก่อนพูดเราเป็นนายของคำพูดค่ะ เพราะเราคือคนที่คิดและประดิษฐ์คำพูดเหล่านั้น แต่ทว่าเมื่อเด็กๆพูดไปแล้วนะคะ คำพูดจะกลายเป็นนายของเราค่ะ เพราะเราจะต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่เราพูด ดังนั้นเราจึงต้องเห็นความสำคัญของการพูดนะคะ คำพูดจึงสามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตของตัวเราได้ เราจึงควรงดที่จะพูดคำหยาบ พูดส่อเสียด หรือพูดใส่ร้ายผู้อื่นค่ะ ตรงกับในโคลงบทที่ว่า เหินห่างโมหะร้อน ริษยา สละส่อเสียดมารสา ใส่ร้าย คำหยาบจาบจ้วง อาฆาต ขู่เข็นเฮย ไปหมิ่นนินทาบ้าย โทษให้ผู้ใด ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่เราควรงดเว้นในเรื่องของคำพูดค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือในเรื่องของการที่เราไม่ควรฟังคำเท็จค่ะ คำเท็จ คำนินทา หรือเรื่องราวต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องข่าวร้ายต่างๆนะคะ ควรพิจารณาให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องใดๆออกไปค่ะ เพราะมิเช่นนั้นเราจะกลายเป็นคนหูเบา ใจเบา หรือกลายเป็นกระต่ายตื่นตูมที่ตื่นเต้นไปก่อนการอันสมควรได้ค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ เมื่อเราผจญกับคนที่มาเกะกะระรานหาเรื่องเรา ให้เราอดทนอดกลั้น อย่าโต้ตอบค่ะ เพราะการที่เราโต้ตอบกับคนพาล คนพาลเหล่านั้นก็คงจะหาเรื่องเดือดร้อนมาให้เราไม่หยุดไม่หย่อน ทำให้ตัวเราต้องเดือดร้อนมากกว่าที่ควรจะเป็น และที่สำคัญเราควรจะผูกไมตรีทำความดีกับคนทั่วไป โดยไม่เลือกชนชั้นวรรณะ เพราะความดีจะเป็นเกราะคุ้มภัยเราได้นั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะมาสรุปข้อคิดที่ได้จากโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ หรือที่รู้จักกันในชื่อของกิจ10ประการที่ผู้ปฏิบัติยังไม่เคยเสียใจกันดีกว่าค่ะ โดยเราจะแยกเป็น3หมวดตามหลักของพระพุทธศาสนาค่ะ โดยแยกเป็นกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมค่ะ เริ่มที่กายกรรมกันก่อนนะคะ กายกรรมหรือการกระทำนั้น จะแยกออกมาเป็น 1. การทำความดีทั่วไปค่ะ การทำความดีทั่วไปหมายถึง เราจะกระทำความดีกับบุคคล โดยไม่เลือกว่าคนเหล่านั้นเป็นใคร ไม่เลือกที่รัก มักที่ชังนะคะ ซึ่งตัวอย่างคำประพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในเรื่องนี้คือทำดีไปเลือกเว้น ผู้ใดใดเฮย แต่ผูกไมตรีไปรอบข้าง ทำคุณอุดหนุนในการชอบทำนา ไร้ศัตรูปองมาล้างกับสองสรรเสริญ นี่คือผลของการกระทำจากการทำความดีโดยทั่วไปค่ะ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของการฟังด้วยนะคะ ก็คือไม่ฟังคำคนพูดนินทา นั่นหมายความว่าเมื่อเราไม่ฟังคำของคนที่พูดนินทา พูดเพ้อเจ้อหรือพูดไร้สาระ ก็จะช่วยทำให้ตัวเราเป็นคนที่ไม่เพ้อเจ้อ ไม่ไร้สาระ ไม่เป็นคนช่างนินทา และไม่กลายเป็นคนช่างจับผิดด้วยค่ะ ข้อต่อมานะคะ ก็คือเพราะถามฟังความก่อนตัดสินค่ะ ในส่วนนี้นะคะ จะสอนให้เราเป็นคนใจหนักแน่น ไม่หูเบาใจเบา เชื่ออะไรง่ายๆค่ะ นั่นหมายความว่าเมื่อเราได้ยินเรื่องราวใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่แค่ไหน ก็ให้เราคิดไตร่ตรองหาคำตอบอย่างรอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อลงไปนั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ ก็คือได้กรุณาต่อคนที่ถึงที่อับจนค่ะ ในส่วนนี้นะคะ สอดคล้องกับความเชื่อทางพระพุทธศาสนาโดยตรงค่ะ เพราะเราเชื่อในเรื่องของบุญและกรรม เราเชื่อว่าเมื่อเราเจอคนที่เดือดร้อน แล้วเราช่วยคนเหล่านั้นจากใจจริง ผลบุญที่เราได้ทำมาจะส่งผลให้ตัวเราไม่ตกระกำลำบาก และเราจะไม่ต้องไปอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับคนที่เราช่วยเอาไว้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการสอนในเรื่องของวจีกรรมหรือคำพูดค่ะ ในส่วนของคำพูดนะคะ เพราะคนสมัยก่อนมองว่าคำพูดเป็นสิ่งสำคัญ คำพูดคือสิ่งที่ทำให้ตัวเราสูงขึ้นหรือต่ำลงได้ ดังนั้นนะคะ วจีกรรมจึงเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังในการใช้ไม่ต่างจากการใช้กายกรรมค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ข้อคิดจะเริ่มที่ไม่ได้พูดร้ายต่อใครเลย โดยตัวบทนะคะจะบอกว่าเหินห่างโมหะร้อนริษยา สละซอเสียดมารสาใส่ร้ายคำหยาบจาบจ้วงอาคาดขู่เข็นเฮย ไปหมิ่นนินทาบ้ายโทษให้ผู้ใด นั่นหมายความว่าการที่เราไม่พูดร้ายต่อใคร จะทำให้ชีวิตของเราสงบสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือเรื่องของการงดพูดในเวลาโกรธ เพราะเมื่อเราโกรธ สติของเราจะลดน้อยลง เราจะใช้อารมณ์เป็นหลัก ดังนั้นการที่พูดในเวลาโกรธ เราจะพูดด้วยอารมณ์ค่ะ ซึ่งการพูดด้วยอารมณ์นั้น แม้นไม่ยั้งเสียความ นะคะ ในตัวบทจะบอกเลยว่าไม่ว่าเราจะชอบหรือผิด แต่หากเราไม่ยั้งจะเสียความได้ เสียความรู้สึกและหมางใจจากคำพูดเหล่านั้นได้นั่นเองค่ะ ส่วนประเด็นสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับคำพูดนะคะ ก็คือขอโทษบรรดาที่ได้ผิด นั่นหมายความว่าเมื่อเราได้พูดหรือได้กระทำสิ่งใดผิดไปแล้วนั้น เราควรจะกล่าวคำว่าขอโทษ และคำขอโทษนั้นควรจะมาจากใจจากความรู้สึกของเราค่ะ เพราะคำพูดที่มาจากใจมาจากความรู้สึก ผู้ฟังสามารถรับรู้ได้ และความบาดหมาง ความรุนแรงที่เกิดจากความโกรธขึ้นก็จะมาลายหายไปด้วยค่ะ ประเด็นสุดท้ายกันแล้วนะคะ ในเรื่องของมโนกรรมหรือความคิดค่ะ ซึ่งในความคิดนี้นะคะ ก็มีอยู่3หัวข้อใหญ่ๆ เริ่มจากคิดเสียก่อนจึงพูดค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าคำพูดมีความสำคัญ แต่ในขณะเดียวกัน ความคิดก็เป็นเหมือนหลักที่ช่วยดึงรั้งคำพูดเอาไว้ค่ะ ดังสำนวนที่ว่า พาทีมีสติรั้งรอคิด รอบคอบชอบและผิดก่อนพร้อง เห็นไหมคะ พาทีหรือคำพูดควรจะมีสติดึงรั้งเอาไว้ก่อน ส่วนข้อต่อมานะคะ หมายถึงความอดทนอดกลั้นต่อผู้อื่นค่ะ เพราะถ้าเรามีความอดทนอดกลั้นและเป็นคนใจเย็น ปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น แม้ว่าจะมีคนมาหาเรื่องก็ตามค่ะ ตรงกับในบทประพันธ์คือ ขันตีมีมากมั่นสันดาน ใครเกะกะ ระราน อดกลั้น ลักษณะแบบนี้ค่ะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือไม่หลงเชื่อข่าวร้ายค่ะ เพราะข่าวร้ายที่เราฟังมาอาจจะจริงหรืออาจจะเท็จก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราหลงเชื่อง่ายๆ เราอาจจะกลายเป็นกระต่ายตื่นตูม หรือตื่นเต้นไปก่อนการอันสมควรก็ได้ค่ะ ทำให้ตัวเราต้องเสียประโยชน์ ดังนั้นเมื่อฟังข่าวที่เป็นเรื่องร้ายๆ จึงควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมหัวข้อจึงไม่เรียงเป็นลำดับ 1 2 3 4 นะคะ เพราะหัวข้อที่เด็กๆกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้ คือหัวข้อที่ตรงกับในตัวบท นฤทุมนาการที่เด็กๆได้เรียนเลยค่ะ การเรียนรู้เรื่องของโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ